สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาครับผมอ่ะไหนๆมันก็มีอ่า อูเบอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเนาะอย่างน้อยก็มีโอกาสได้หนึ่งตัวครับขอแค่ไม่ซ้ำพอครับผม ที่มันไม่ใช่โทโดอ่ะไม่อยากได้โทโดอ่ะผมมีแล้วอ่ะอ่ะไหนๆก็มาละกดไปเลยแล้วกันนะครับขอสักรอบแล้วกันนะ อ่ะมาเลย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  มี Uber แน่นอนครับหนึ่งตัวสองตัวก็ได้นะผมไม่ว่าหรอก โอเค เกลือครับผมนี่ก็เกลือครับเกลือเฮ้ยตัวนี้ไม่เคยมีเหรอโอเคครับผมไม่เคยมีครับหนึ่งตัวละอ่ะ ชื่อว่าอะไรวะเนี่ยออทอสเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับผมไปต่อครับ โอเคเกลือ ตัวนี้ก็มีแล้วครับเลครับผมโนโน โอ้อย่าบอกนะว่าจะได้ตัวเดียวถ้าซ้ำมานี่ผมร้องเลยเว้ย จริงจังวะเนี่ยเฮ้ยโอ้มาตัวสุดท้ายโอเคน่าจะไวเวิร์นวะอ่ะน่าจะใช่ครับไวเวิร์นอ่ะอย่างน้อยมันก็ไม่ซ้ำครับผมอ่ะโอ้ ผมอยากได้เยอะกว่านี้อ่ะโอ้แย่แล้วเกลือจัดเลยหมดจริงๆด้วยครับมีแค่นี้ครับผม อ่ะผมไปเปิดนอกรอบมาเนาะผมได้น้องมิสก้ามาด้วยครับผม อ่ะผมว่าผมจะเอาตัวของ merc storia ไปเล่นด้วยแล้วกันนะครับ เจ้านี่ก่อนเลยครับผมขอวิวัฒนาการก่อนแล้วกันนะครับเจ้าออสทอสครับผม อ่ะใช้แค่ผลเขียวสามผลเองเนาะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เอามาขอดูร่างจริงหน่อยละกันว่าจะเป็นยังไง เออใส่หมวกเหรอ <laughs> ก็ไม่ได้แปลกจากเดิมปะแค่ใส่หมวกเอง โอเคส่วนความสามารถก็เหมือนเดิมครับผมตัวต่อไปครับที่จะวิวัฒนาการเนาะเจ้าไวเวิร์นครับ มาขอดูร่างจริงหน่อยเร็ว ก็กินของก็เยอะเหมือนกันนะเจ้าเจ้าบ้าเนี่ยกินกินเยอะครับผมโอเค เรียบร้อยครับได้ร่างจริงมาละ เดี๋ยวมาเป็น ไวเวิร์น and อลิสโอเคครับปกติเจ้านี่จะตี damage มหาศาลกับตัวสีดำครับพอวิวัฒนาการร่างจริงมาจะมีลด damage ครับผมแล้วก็ตียักษ์ด้วยนะไม่โดน slow ครับ ปกติร่างแรกไม่มีอะไรครับผมมีแค่ damage มหาศาลจริงๆครับโอเคน่าสนใจครับผมตัวต่อไปครับน้องมิสก้าครับผมโอเคยังวิวัฒนาการไม่ได้ครับขาดผลอ่าสีม่วงอีกประมาณสองผลเนาะเดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บหนึ่งครับผมอ่ะเก็บครบมาเป็นที่เรียบร้อยครับขอวิวัฒนาการเลยแล้วกันนะกินเม็ดอากูต้องสองอันเนี่ยวิวัฒนาการไปเลยครับผมน้องมิสก้าครับ ขอดูหน่อยซิว่าจะเก่งกว่าเดิมไหมอ่าโอเคครับได้ร่างจริงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมมีตุ๊กตาด้วยน่ารักแฮะไหนดูหน่อยซิอ่าแข็งแกร่งกับดำแล้วก็อากูเนาะตี slow ด้วยครับปกติอ๋อไม่มี slow แล้วก็ไม่มีอากูด้วยครับ น่าสนใจครับผมเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูครับผมเอาสามตัวที่เพิ่งได้มาเล่นด่านนี้แล้วกันนะครับมือทองครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะมาครับด่านแรกครับทองในเหมืองถ่านครับผมโอเคด่านมันไม่น่ายากเนาะเฮ้ยลืมเปลี่ยนปืนใหญ่ครับปืนใหญ่บ้านนี้ทำอะไรได้อะปล่อยอ่าโลปะไม่รู้เหมือนกันครับผม ออทอสครับผมไปโชว์ศักยภาพหน่อย จิ้มเยี่ยมมากครับผม เจ้านี้เก่งกับลอยเนาะก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ตีไวอยู่นะ โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ส่วนมิสกานี่ราคาค่อนข้างเจ็บนะเนี่ย โหไวเวิร์นก็เจ็บเหมือนกันครับผม ให้ออสทอสไปจัดการแล้วกันนะ ไม่น่ายากปะไปครับ เอ้ยเผลอปล่อยโอ้โห ไม่เป็นไรครับไวเวิร์นไปครับผม ไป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 จบบ้าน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  ไม่ยากไม่ยากบึ้มมา อ่ะ เป็นเจ้าหมาทองนะ ก็ราคาดีเหมือนกันครับเจ้าว่าเนี่ย เออ นั่นแหละ โอเค แล้วก็มิสกาครับผม เดินค่อนข้างไวนะ ส่วนเจ้ามังกรนี่ช้ามากเลยครับ ไวเวิร์นสิ บางวุธไปครับผม ไปจบเลยไปจบเลยไปจบเลย โอเค ปืนใหญ่ครับผม ปืนใหญ่โล่จริงด้วย แย่ละ อ่ะ เคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับ ไปด่านต่อไปครับ มาครับผม ด่านที่สองครับ ฉันคือมือขุดเหมืองครับผม มา รอบนี้ก็ไม่น่ายากครับ เอาไปก่อนเลยครับ เคนแคนไปฟาร์มตังครับผม จริงๆ เคนแคนเดินไปจบบ้านก็ได้เนี่ย ชิวๆครับ เป่าตังครับผม เป่าตังครับ เดี๋ยวเตรียมปล่อยมิสก้าเลยแล้วกันนะ ง้างเลย แล้วก็สับ เออ นั่นแหละ น้องมิสก้าผมไปเลย ขอดูน้องตีหน่อยแล้วกันนะ ยังไม่เห็นน้องตีเลยครับผม ไปไปเดินไปเดินไปเดินไปเฮ้ย ตีไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เหมือนเป็นหลุมศพปะ อะไรสักอย่างครับ พามุดเลยแล้วกันนะ ไปจบเลย เอาน้องมาเล่นแต่ก็ด่านมันไม่เก่งเนาะ ก็ชิวๆครับผม ด่านที่สามครับผม รุ่งอรุณของปีทองครับ มามามา มารอบนี้จะเจอเป็นเจ้า อ่า นกกระจอกเทศเหล็กครับผม ก็น่ารำคาญเอาการครับ แต่ตัวมันบางเนอะ ไม่ ไม่เท่าไหร่ครับผม แต่อย่าให้มันตีแล้วกันนะ โอเคครับมา มิสกาครับผมไป จัดการให้หน่อยแล้ว อ่า ตี หลุมศพ เออ แล้วก็เจ้าไวเวิร์นครับ ปะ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 ไป น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ยาก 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 อ่า ออทอสครับผมไป มา ตีบ้านให้หน่อยเร็ว ตีบ้านเร็ว ซัดบ้าน บับ เออ เรียบร้อยครับ มาละ เจ้าพาลาดินครับ ไปจัดการให้หน่อยเร็ว ขอคีสักทีครับ พาลาดิน โอเค มันเป็นตัวเหล็กนะ ตีไงก็เข้าแค่หนึ่งอยู่แล้วครับ แต่ตัวมันบางปะ เหมือนจะบางนะ อ่ะ ไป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  รีบไปเคลียร์ครับ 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 รีบจบเลย รีบจบเลย สับไป ดีมากครับผม เอาปืน stun ไปก่อนครับ หนึ่งรอบ เรียบร้อย เคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับ อ่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะ มาครับผม ด่านที่สี่ครับ ไม่เคยไม่ขุดครับ เอาตัวอื่นมาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ ไป เคนแคนไปก่อนเลย ฟาร์มตังครับผม โอเค เป่าตังครับ มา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  แล้วก็รอกระเป๋าตังอีกหนึ่งรอบครับผม เคนแคนซัดเลยน้อง ลุงงี้เอารถไฟมาด้วยก็ดีครับ เป่าตังครับผม ไปครับน้องโนโนะครับผม ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ น้องโนโนเนี่ย โอ้ ไม่ได้เอาออกมาเลย อ่ะ น้องเลไปครับ ไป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  ที่เหลือชื่ออะไรบ้างนะ ลืมไปแล้วครับผม เอาไป จำไม่ได้ครับ ไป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  จำได้แค่โนโนกับเลนี่แหละ ตีไปตีไปตีไป อ่ะ ประมาณนี้ครับ ออสทอสไปครับผม แล้วก็ไวเวิร์นครับ แล้วก็มิสกาครับผม ไปไปไป จัดการเจ้า เอ่อ นกกระจอกเทศได้หน่อยเร็ว ไม่น่าไหวปะ ไหวอยู่แหละ มันเลือดไม่เยอะอะ ตีไปครับ ตีไป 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 เอาไป ไป ไป เฮ้ย หรือว่าเอาตัวอีเวนต์มาเล่นให้หมดเลยก็ดีนะ <laughs> เอาบางตัวบางตัวบางตัวมันเอามาไม่หมดอยู่แล้วครับมันเยอะเกินไปครับผมน่าจะใกล้เคลียร์แล้วปะเรียบร้อยอ่าเจ้านกกระจอกเทศไปเกิดครับผมจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยเฮ้ยมาเพิ่มอีกเอาปืนสตันไปก่อนครับผมตีไปตีไปตีไปน้องเลไปครับ ไปเพิ่มเร็วไปเพิ่มเร็วโอเค รีบไปเคลียร์เลยรีบไปเคลียร์เลยอ่าจบบันที่เรียบร้อยครับผมน่าจะได้เป็นตัวนำโชคครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายครับผม ความฝันผิดพลาดครับ มา โอเคเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับรอบนี้เอาทั้งหมดเลยเนาะ น้องชื่ออะไรนะลืมไปละอารัวครับผมไป โอเค น้องเป็นผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ยตีไปโอเคตีเป็นคลื่นครับน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยน้องเลครับผมไป ไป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 ใครฟูนะผมจำไม่ได้ละใครชื่อฟูนะโอเคครับน้องฟูครับผม อ่ะไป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 ตีไปตีไปส่วนอันนี้น่าจะเป็นออก้าครับ อันนี้ยูอิจิปะใช่แหละส่วนคนนี้ชื่ออะไรอะลืมอีกแล้วอ่าเซอร์ลัมครับไป อ่ะประมาณนี้ครับผม แล้วก็อ่าโนโนะครับไปโอเค มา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 ออทอสครับ อ่ะน่าจะเคลียร์ชิวๆอยู่ปะไม่น่าชิวนะรู้สึกมันจะตีไม่เข้าเลยครับ อ่ะไปครับไวเวิร์นครับผม โอเคประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์ได้อยู่ครับผมเป่าตังครับเป่าตังครับ มาตีไปตีไป <laughs> เหมือนจะไม่ไหวแฮะแค่เจ้าบ้านนั้นก็ตีไม่เข้าแล้วครับโอ้โห ตัวอีเวนต์ผมมันจะสู้ไม่ได้จริงอะเวลสามสิบเลยนะเฮ้ยตีไปครับผมเออให้ไวเวิร์นจัดการให้ครับโอเคครับตีไปตีไปตีไปตัวละครมันเยอะจำชื่อไม่ได้อะแต่ละตัว <laughs> ไม่เรียกแล้วกันนะอ่ายูจิไปเพิ่มครับผมจำได้แค่บางตัวครับผมชื่อมันเรียกยากเกินครับ อ่ะผมลืมเจ้าอูเบอร์ตัวนี้อีกละชื่ออะไรเนี่ยอ่าเซอร์ลัมไม่ใช่อ่ามิสกาครับผมอ่ะน้องมิสกาครับไปไปจัดการเจ้าอ่านกกระจอกเทศนั่นหน่อยเร็วตีไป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  เออน่าดีมากครับผมเอาปืน stun ไปก่อนครับนั่นแหละตีไปตีฟรีไปครับตีฟรีไปครับแล้วก็จะได้ไปจบบ้านครับผม โอ้โหดูดิตัวอีเวนต์อย่างเยอะเลยครับอีเวนต์เนี้ยตีไปครับตีไปครับตีไปครับ สวยครับผมอยากได้ตัวใบใหม่นะจะได้ปั๊มแรงแมวครับ ตีไปตีไป อ่ะ มันน่าจะรีไวกว่านี้นะเจ้าไวเวอร์เนี่ย <laughs> น่าสนใจนะตีไปครับโอเค รีบเคลียร์รีบเคลียร์อ่าน่าจะถึงบ้านแล้วครับจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยจะได้ไปตัดคลิปครับผมอ่ะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็นอ่าตั๋วนำโชคสามใบครับแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวเนาะอ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ